สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำบอนสี สวยๆสำหรับสาวๆนะคะ สายหวานนะคะ มงกุฎเพชรนะคะ มงกุฎเพชรกับสตรอเบอรี่สตาร์สีชมพูนะคะ เขามีความเหมือนและคล้ายกันตั้งแต่เล็ก จนกัดสีนะคะ ต้นนี้เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ สีชมพูนะคะ ต้นนี้อาจจะใบเล็กหน่อยจะสังเกตไม่ค่อยชัดนะคะ เดิมทีนะเขาก็จะเล็กๆเขายัง อันนี้ก็คือตอนเล็กนะ ตอนเล็กเขาก็จะเหมือนกับมงกุฎเพชร มงกุฎเพชรที่ยังไม่ได้กัดสีคือเหมือนกันทุกอย่างนะคะ จะแตกต่างกันตรงที่ ตรงลายนะคะ ตรงลาย ขอบใบของสตรอเบอรี่สตาร์เนี่ยเขาจะออกเขียวๆนะคะ แล้วก็ ก้านใบเขาก็จะออกเขียวนะคะ แล้วก็จุดเขาจะเป็นสีพอแก่แล้วเขาจะเป็นสีชมพู กระจายทั่วใบ แต่ว่า จะชมพูแบบ ไม่เป็นเส้นอะคือปื้นไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี เม็ดสีแดงกระจายอยู่ มากมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็จะเม็ดสีแดงกระจายอยู่เยอะหน่อยนะคะ ส่วนตอนที่เขายังไม่กัดสีเต็มใบเนี่ย เขาจะมีเม็ดสีเขียวนะ สีเขียวพร่าไปทั้งใบก่อนที่จะกลายเป็นสีแดงนะคะ ตรงสะดือใบนี่ก็จะเป็นสีออกแดงคล้ำๆนะคะ แดงคล้ำๆนะคะ ก้านใบก็จะแข็งพอสมควรนะคะ แข็งพอสมควร ส่วนมงกุฎเพชร เมื่อเขาได้กัด สีเต็มทั่วใบ เขาจะกระจายสีชมพูทั้งใบเลยนะคะ มีจุดขาวแซมเล็กๆ แล้วขอบใบเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มนะคะ ตรงขอบใบ ตรงสะดือเขาจะเป็นสีแดงนะ เป็นไม้ใบไทย นะ ใบไทยทรงออกรีนิดนึง แต่รีไม่เยอะคือป้อมๆนะ สะโพกก็มีสะโพก แล้วต้องหูนี่คล้ายๆหูกระต่ายเหมือนกันนะคะ สะดือนี่ห่างจาก ห่างจากขอบใบลงมาประมาณสัก 2-3 เซนได้ แล้วก็มีขีดสีแดงตรงนี้นะคะ ขีดสีแดงเห็นชัดเจน แล้วก็ ตรงกระดูกเนี่ย กระดูกใบเนี่ยนะ ด้านหลังเนี่ยจะชัดเจน ก็คือคลำดูจะนูนนะ จะนูน ส่วนสตรอเบอรี่สตาร์นี่ นูนแค่เส้นเดียว เส้นแรก เส้นอื่นๆ อ๋อ ก็นูนค่ะ แต่ว่านูนไม่เยอะนะคะ ส่วนนี้จะเห็นชัดนะคะ หน้าพื้นใบนี่ก็จะมีสีกระจายเต็ม มองดูหวานๆ น่ารักนะคะ ส่วนใบที่ยังไม่ได้กัดสีเต็ม เขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็แต้มด้วยสีชมพูนะคะ เขียวเหมือนแผนที่อะ มองใกล้ๆเหมือนแผนที่ประเทศไทยอะค่ะ ก็จะ มีความงดงามภายในหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะ มีแบบสองสีเนี่ย มองเผินๆเหมือนปลูกไม้สองต้นนะคะ ก็น่ารักนะคะ มงกุฎเพชรตอนซื้อมาราคาก็ ยังพอจับต้องได้ แต่ตอนนี้ไม่ทราบราคาค่ะ ก็อาจจะทะยานพุ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนสตรอเบอรี่สตาร์เนี่ยราคาเขาก็จะต่ำกว่านะคะ ด้วยความที่ มันเป็นไม้นอกได้ มันส่งมาจากเมืองจีนได้นะคะ เขาก็จะ แข่งขันราคากันได้นะคะ ที่ได้มานี่ก็ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวมันมีสตรอเบอรี่สตาร์อีกต้นหนึ่งนะคะ สีขาว เดี๋ยวมาดูกัน สตรอเบอรี่สตาร์สีขาว ต้นนี้ต้นแรกเลยนะคะ ที่ได้มา สตรอเบอรี่สตาร์สีขาวก็จะแตกต่างจากสตรอเบอรี่สตาร์สีชมพู ตรงที่ พื้นสีขาวนะคะ กระดูกเขียวเข้ม แล้วก็มีเม็ดสีแดงกระจายอยู่ทั่วใบ แต่ ใบเขาจะบางนะคะ บางเห็นมือข้างล่างเลยค่ะ เนี่ยบางเลย บางแล้วก็จะ ลำต้นจะสีเขียวนะคะ สีเขียว ใบจะใหญ่กว่าสตรอเบอรี่สตาร์สีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะมีความสวยไปอีกแบบหนึ่ง เขาอาจจะไม่คล้ายกัน แต่ว่าก็มีความ ที่น่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็น่าทนุถนอมอีกเช่นกันเพชรอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นของมงกุฎเพชรนะคะ เขาจะมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเม็ด เล็กๆนะคะ เม็ดที่เป็นลายอะค่ะ เป็นลายอยู่ที่โคนต้นลำต้นนะคะ ต้นจะสีน้ำตาล ส่วนสตรอเบอรี่สตาร์ ต้นนี้ลำต้นสีเขียวนะคะ ลำต้นสีเขียว ก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ สตรอเบอรี่สตาร์ล่ะ ต้นสีอะไร ก็ต้นสีน้ำตาลเหมือนกัน ก็คือเหมือนมงกุฎเพชรกับทุกอย่าง เพียงแต่พื้นใบ สีมันจะไม่สวยเท่ามงกุฎเพชรนะคะ เพราะว่าการกัดสีของเขา เขาจะแลดูหยาบกว่านะคะเนี่ยพื้นใบ การแบ่งเซลล์สีจะหยาบกว่าสตอมงกุฎเพชรนะคะตัวนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอา คำพูดที่เรามาแนะนำ ที่เรามา พูดให้ฟังเนี่ยเหมือนหรือคล้ายกันยังไงก็ลอง เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ เพราะว่าการที่เรา อยู่กับเขาทุกวันดูการเปลี่ยนแปลงของเขาทุกวัน เราก็จะเห็นว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรแต่ถ้าการแนะนำหรือการบอกกล่าวที่เราพูดไปผิดพลาดพลั้งไป ไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จากคลิปนี้ก็คือเห็นมันสวยเห็นเขาสวยเห็นน้องเขาหวานก็อยากจะมาแนะนำคนที่ เล่นบอนสีแนวนี้แนวหวานๆสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายที่นิยมชมชอบสีชมพูชมพูนะคะ การจากการคลิปนี้ก็ <laughs> คนที่สนใจเข้ามาดูบอนสีนะคะเราก็ไม่ต้องเลือกนะคะว่าบอนสีแบบไหนเอาแต่ความชอบของเราแล้วก็ความถนัดในงบกระเป๋าของเรานะคะ ค่ะก็ มีอะไรหวานๆสวยๆดีๆก็จะเอามาแนะนำมาโชว์กันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ช่องเกษร channel นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ